ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินอุบลราชธานีครับ สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนครับเอ่อผม HappyBangpu ครับวันนี้ มีโอกาสได้มาเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพิ่งลงจากเครื่องเลยฮะ จุดแรกครับมาก็เที่ยวเลยเดี๋ยวผมปรับพาไปวัดหนองบัวครับ พอมาถึงอุบลนะฮะผมก็ได้มาเช่ารถกับพี่จุ๋มนะฮะ ชื่อว่าร้าน เจ เจ รถเช่าอุบลต้องขอบคุณพี่จุ๋มด้วยนะครับใครจะมาอุบลครับมาเช่าได้นะครับ เจ เจ รถเช่าอุบลฮะ <coughs> สาเหตุที่ผม ลงเครื่องมาต้องไปวัดหนองบัวก่อนเพราะตอนนี้ครับยังเช้าไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะครับ ที่วัดหนองบัวเนี่ยนะครับเป็นวัดที่ขึ้นชื่อว่าสวยวัดหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็ วัดแห่งนี้ครับเมื่อเข้าเข้าพรรษาที่ผ่านมาเนี่ยได้ เขามีการประกวดเทียนพรรษาแล้วก็ได้แชมป์ นะฮะที่หนึ่งเนี่ยมาหลายปีติดต่อกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูเทียนพรรษาด้วยแล้วก็ มาเอ่อจะไปไหว้พญานาคครับ ที่วัดหนองบัวด้วยนะครับเดี๋ยวไปกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพระธาตุหนองบัวแล้วนะครับ แต่ว่าพอมาถึงแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนที่ไปดูพระธาตุนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นเทียนก่อนครับ โอ้อันนี้คือต้นเทียนพรรษาที่รับรางวัลชนะเลิศนะครับเมื่องานเข้าพรรษา เอ่อ ปีหกเจ็ดที่ผ่านมาครับเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ นี่ครับ รางวัลชนะเลิศต้นเทียนแกะสลักโอ้ ใหญ่นะครับ โอ้ โอ้ โห ใหญ่มากครับแล้วทำใช้เวลาแกะนี่หลายเดือนนะครับกว่าจะได้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเอามือแตะนิดนึงเอาเป็นเทียนจริงฮะนี่เทียนทั้งหมดเลย นี่ครับเหมาะแล้วที่รับรางวัลนะฮะชนะเลิศโอ้ โหใหญ่ นี่ครับอันนี้จากข้างหลังนะครับเดี๋ยวผมวนไปข้างหน้าครับ ประมาณเกือบยี่สิบเมตรได้ครับ คือวัดหนองบัวเนี่ยครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าในเรื่องของการแกะเทียนพรรษาเนี่ยได้รับรางวัลชนะเลิศเนี่ยแทบจะถูกปีเลยเพราะว่า เออเขาทำได้ดีนะครับสวยงามมากเลยนะครับช่างมีฝีมือสุดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู พระธาตุหนองบัวนะครับผมลืมเล่าประวัติให้ฟังว่าวัดหนองบัวนี้สร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับ เอ่อ สร้างบนพื้นนานะครับของอดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่งชื่อว่าท่านฟองนะครับ ท่านได้สร้างวัดหนองบัวขึ้นนะครับแล้วก็ได้ทำเจดีย์ ขึ้นมานะครับซึ่งเจดีย์ของวัดพระธาตุหนองบัวนี้ จำลองมาจากพุทธเจดีย์พุทธคยาที่อินเดียนะครับชื่อว่าเจดีย์ พระศรีมหาโพธิ์นะครับซึ่งเป็นเจดีย์ ประจำคนเกิดปีมะเสงนะครับควรจะมาไหว้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ โอ้ นะฮะโอ้สูงใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ ทางเข้าเจดีย์นี่จะเป็นซุ้มดอกไม้นะครับ เดินมาถึงตรงนี้ก็เขาให้ถอดรองเท้าครับ โอ้ สูงใหญ่มากนะครับคนเกิดปีมะเสงอย่าลืมมาไหว้นะ โอ้สวยงามครับ คือเข้ามาข้างในเนี่ยจะเจออีกเจดีย์หนึ่งนะครับเป็นเจดีย์องค์เล็ก ซึ่ง นะครับ เป็นเจดีย์องค์เล็กอีกอันหนึ่งครับ อยู่ข้างในนะฮะ โอ้ข้างในนี้สวยมากนะครับแล้วก็ มีพระพุทธอยู่ สี่ด้านนะครับ นี่ที่ผมให้ดูโดยรอบนะครับซึ่ง วัดพระธาตุหนองบัวเป็นวัดที่สวยงามและก็สำคัญวัดหนึ่งแหละของจังหวัดอุบลราชธานีครับ ใครมาอุบลราชธานีก็ต้องมา ไหว้แล้วก็มาชมที่วัดหนองบัวแห่งนี้ครับครับ ข้างในนี้สวยงามครับเดี๋ยว ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งครับใครที่มาพระธาตุหนองบัว นอกจากที่จะมาไหว้พระธาตุหนองบัวแล้ว จะต้องไปไหว้องค์พญานาคสององค์ครับ ผมพาไปครับ ด้านหน้าเห็นไหมครับสององค์นะครับแล้วเป็นพญานาคที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปไหว้ครับ นี่คืออีกจุดหนึ่งไฮไลท์ของ วัดหนองบัวนะครับ โอ้ นะครับ ซึ่งพญานาคนี้จะอยู่ทางเข้าวัดเลยนะครับติดกับป้ายคำว่าวัดพระธาตุหนองบัวนะครับ โอ้ นี่ครับมีพระธาตุหนองบัวตรงกลางนะครับ พญานาคสององค์นั้นก็คือเอ่อ ท่านพ่อปู่กิจกรกฎแล้วก็ ท่านย่ากลีบมณีเกตนาคินีนะครับ นะครับมีใครแยกออกไหมครับ ท่านพ่อปู่กิจมรกตก็คือองค์นี้นะครับคือท่านพ่อปู่กิจมรกตส่วนองค์นี้ก็คือท่านย่ากลีบ ท่านย่ากลีบมณีเกตนาคินีนะครับ อันนี้ท่านย่านะครับ องค์นี้ท่านปู่กิจมรกตครับเพราะว่า เกศของท่านจะเป็นเหมือนมรกตเลยครับ สวยงามมากเลยครับ ซูมให้ดูครับ วัดหนองบัวนะครับ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีไม่ควรพลาดนะครับ นอกจากจะมาไหว้ พระธาตุศรีมหาโพธิ์แล้วเนี่ย ก็จะได้มาไหว้องค์พญานาคนะครับ ซึ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใหญ่จริงๆนะฮะถ้าเห็นองค์จริงเนี่ยจะใหญ่กว่านี้เนี่ย แม่ครับ ลงเครื่องมาก็พาพี่วีเพื่อนๆนะครับ มามู นะฮะมาขอพรที่วัดหนองบัวจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะไปเที่ยวที่ไหนในจังหวัดอุบลนะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ HappyBangPu ครับ